สวัสดีครับ อีสานหว่านสะครับ อีสานหว่านสะมื้อนี้มาพบพ้อกัน หลังจากพายุเข้า พายุออกแล้วครับ ได้เครื่องตัดหญ้าก็หาตัดหญ้าตัดคาครับหญ้าหกครับ แถวหน้าบ้านแถวรั้วแถวสวนครับ ตัดไปตัดมาบาดนี้งานเขาครับ ตัดไปถูกท่อประปาเจ้าของกำลังสิแล้ว น้ำไหลรั่วอยู่ครับ แผลยาวซะครับ มันบ่แม่นแผลสั้นเด้บาดนี้ ยาวประมาณฝ่ามือหนึ่งพู้นล่ะครับ คันสิตัดต่อครับ คือจะตัดต่อก็จะต้องตัดสองแผลครับ ลักษณะเพราะว่ามันเป็นแผลยาวครับครับ ครับไปปิดน้ำไว้ก่อนครับ เดี๋ยวหาทางแก้ไขนะครับ มันสิแก้ไขบ่ได้คันสิตัดต่อคือว่าล่ะครับมันแผลยาวครับครับ ตัดต้องใช้ข้อต่อสองข้อครับ เดี๋ยวหาวิธีแก้ไขครับ บ่อยากตัดสองแผลครับ เพราะว่าข้อต่อต้องใช้สองตัวในกรณีที่เราบ่มีข้อต่อครับ แก้ไขเบื้องต้นหรือว่าใช้ได้เลยครับ แก้ไขแบบบ้านๆนะครับ นี่นะครับ ท่อ ตัวตัวเล็กครับ แล้วก็กาวครับ ท่อก็ต้องวัดเบิ่งครับว่ามันยาวส่ำใดครับ ตัดมา ให้มันยาวกว่าแผลที่มันได้ท่อแตกครับนี่ครับ วัดระยะเบิ่งครับ วัดเบิ่งครับ ค่อนข้างยาวเลยครับ แก้ไขแบบบ้านๆแล้วครับ เอาความเป็นจริงนะครับ ใช้งานได้จริงครับ แก้ไขครับ ซื้อทองไปครับซื้อข้อต่อในบ้านนี่ก็อันละสิบบาทพู้นแหล้วครับ ประมาณก็ยี่สิบบาท อันนี้เราใช้ท่อเก่านะครับ ตัดมาให้มันพอดีครับ ก็สิประหยัดลงอีกครับ นะครับ ก็ ตัดให้มันเป็นในทั้งร่องยาวแล้วครับ เนี่ย ตามลักษณะนี้แหละครับ แล้วเราสิเอาครอบเข้าไป ในท่อที่มันแตกครับ ลักษณะนี้ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เนี่ย ทากาวก่อนครับเดี๋ยวทากาวข้างในครับ ครับ ทากาวแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับครอบเข้าไปเลยครับแล้วก็หันทางที่ห้อย อ่าท่อที่เขาตัดทางขวางขึ้นมาข้างบนครับ หรือว่าขึ้นมาทางที่มันบ่หัวครับ เอาทางที่ เป็นไอ้ทางที่เขานั่นกันไปข้างล่างครับ ทากาวแล้วเพื่อความมั่นใจครับ ขันน็อตใส่ครับ ในกรณีผมขันสองตัวครับขันเบิ่งให้เบิ่งซื่อๆครับ ถ้าพี่ถ้าน้อง อยากมั่นใจก็ขันสี่ก็ได้ครับข้างละสองครับ หัวหางครับเพื่อความมั่นใจ หรือใครที่บ่มั่นใจก็เอา ยางในรถมัดอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับเอาเพราะว่าเขาใช้งานจริงครับอยู่ใช้ประโยชน์ได้จริงอะไรครับ บ่ได้เน้นความสวยงาม บ่ได้เฮ็ดทรงคู่ครับ เอาเฮ็ดทรงเอาเฮ็ดไอ้ใช้งาน ดีครับเดี๋ยวลอง เปิดหน้าเบิ่งครับ ครับก็โอเคครับใช้ได้ครับ น้ำก็ไหลปกติครับ อ่า เพื่อความมั่นใจครับ ผมเอายาง ในรถครับมามัดหัวมัดหางไว้ครับ เพื่อความมั่นใจเกิดทางใช้เป็นดุลแล้วมันกาวมันคายครับ หรือว่าถ้าพี่น้องมีน็อต สี่ตัวขันหัวขันหางไว้ก็ได้ครับหรือว่าเอา อ่าสายรัดมารัด เพื่อความแน่นหนาครับเพราะเขาใช้งานได้จริงครับ แค่นี้ก็ประหยัดไปอีก เติบนึงครับเพราะว่าเขา ใส่น้ำหัวน้ำส่วน ก็ผิดพลาดบ่อยครับเดี๋ยว จกถึกแน่เสียมถึกแน่เครื่องตัดหญ้าจังซี่แหละครับ ว่าจะไปซื้อข้อต่อมาเปลี่ยนก็หลายเงินครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ